แล้วมาแอบอะไรกันตรงนี้เนี่ย
นี่คือระบบตู้น้ำเปิดอัตโนมัติ ไม่ใช่คนแอบนะคะ โอ้ย
รู้จักเต่า งอยไหมเอ้ย
แป๊บซี่2 ขวดค่ะ
เออได้
เต่างอย
ค่ะ20,000 บาทค่ะอย่าลืมหยอดมาได้นะคะ
โอ้โหไม่มีตังค์จ่ายแล้วค่ะ
เป็นคุณหนูไม่ใช่เหรอคะเอาเงินมา
20,000อ้อยลูกโอยโอ้ไม่ติด
ค้น
อย่าได้
เป็นไร
เรียนไหม เฮ้ยเราเรียนแล้ว
เหมือนเห็นลิงอยู่นั่นมันตุ๊ก เขาไปอาบน้ำเหรอคะ เคยรวมตัวกัน
กันไหม
นั่นสิ
เราไปด้วยกันไหมล่ะถ้า
ไปสิ
เราอาบด้วยกันไหมคะ
มีกระทะ
อ่ะได้ค่ะไปเราไปอาบด้วยกัน
เราอาบด้วยกัน
ผมมีหมัดเดี๋ยวเปิดก่อนได้พูดอีกรอบนึง
เดี๋ยวได้พูดนะคะ
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่พูด
ทุกคนตอนนี้จะปกป้องทุกคนด้วยคอน
ไหนนะ ผมเพิ่ง
ครบหรือไม่ครบกันแน่แล้วออกมาทำไมกันอีกคะเนี่ย
จะบูดแล้วค่ะกำลังจะมึนหัวแล้วค่ะกำลังจะอ้วกตายแล้วค่ะ
งั้นต้องรีบกลับมานะคะ
ค่ะพวกเราไปกันเป็นกลุ่มค่ะ
ใช่ตอนนี้มีคอน
แล้วไปเป็นกลุ่มก็โดนยกกลุ่มเลยนะ
เอ้ยอย่าพูดอย่างนั้น
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
อย่าลืมสิเรามีคุกกี้ไวเบเนียม
ให้ออกไปอาบน้ำแล้วนะคะ
เร็วๆเขาจะให้ไป
เร็วไป
เร็ว
สั่งเหมือนเกณฑ์ทหารเลยค่ะพี่
โจมีสบู่อีกไหมโจ
มีเดี๋ยว
รอคนอื่นหน่อยสิคะ เราควรชะลอไหม
แล้วกัน
แล้วด้วย
ท่านไม่เคยไปฉาย
ทำทรงไปอาบน้ำแล้วได้ไหม
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อืมอืม อาบน้ำกันเลยนะเดี๋ยวฉันดูให้
ยังไงนะ
ฉันอาบไปแล้วน่ะ
โอ้โห ไม่เปลี่ยนทรงเปลี่ยนชุดเลยเหรอคะไม่กลัวชุด
ขออนุญาตใส่ชุดนี้อาบน้ำนะคะ
พูดแล้ว
ทุกคนอาบน้ำโอ๊ยชุดเปียกหมดแล้ว
โถ
ไม่เป็นไรค่ะเปลี่ยนไม่ได้
ได้ข่าวว่าเพิ่งซื้อมาใหม่
นั่นสิคะ
อะไรเดี๋ยวมันก็แห้ง ขนาดกางเกงในยังเป็นวิกตอเรียซีเคร็ตเลยก็สวยก็เลิศ
ฮะ
ฮะ
โอ้ย นี่สิฉันจะทำอะไรให้ดูนะ
งั้นเดี๋ยวฉันขอออกไปดูด้านนอกก่อนนะคะ ความตื้นตันของไว้วัง ซับซ้อน
ไม่อยากลองส่งมาดูแต่ดูท่าที่บ้านคงจะ ให้มัน
เส้นผมมันปลิวสวัยเปลือกตาสะท้อนแสงไฟ มันทำให้ฉันคลั่งไคล้ หลงไหลในเธอ ทำได้แค่มองและยิ้ม แอบคิดมา
มานั่งเป็นพระเอก MV อะไรตรงนี้หรือเปล่า
ไปกลับโรงแรมนะ
เรากลับโรงแรมกันไหม
กลับโรงแรมกันเลยค่ะ
กลับดีกว่านะไม่งั้นท่านประธานไม่โดน ปาครบนะ
เสร็จกันหรือยังเอ่ย โอเค
ครบแล้วห้ามเลิกนะ
เราเลิกกันเถอะซานิ
อ้าว
เราเลิกกัน เราจบกัน
ไม่เป็นไร
แต่จบกัน
ใช่ไหมคะ
กันไหมเธอ
ครบหมดใช่ไหม
ใช่ไหม
ไลฟ์นี้จะเป็นไลฟ์สุดท้าย ของนี่แล้ว
เอาเป็นว่าเรากลับโรงแรมกันก่อนดีกว่าไหมนะ
แล้วเลกับ
เลโลก
เลยังไม่กลับเข้ามาอีกเหรอ
ที่ต้องการความตื้นตันความไว้วาง ซ้ำซ้อน เอ๊ะเจ้าของร้านหายไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่ 너무 이뻐 고요 내가 믿어 있던지 나는 섹시해 보여 알아도 Give me on the high like the song da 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 말해지 마 Say Maria da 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 da.
ห้องตัวเองให้หน่อยได้ไหมคะฉันจะนับสมาชิกนะคะ
ห้องตัวเองครับ
ห้องตัวเองค่ะ
เลยเข้าไปต่างโลกเนี่ย
ยังไม่กลับมาอีกเหรอ
เลย
จะตกลิฟต์อีกแล้วเหรอตกลิฟต์อีกแล้วเหรอ แม่หนูกลัวแม่หนูกลัวแล้วแม่หนูกลัว ลิกาลิกาลิกา
เอาเชี่ย
ไปใหม่อีกทีหนึงเอาใหม่นะ โอ้ย
โอ้ยโอ้ย แล้วใครอยู่ชั้นนี้
ชั้นสามลูกชั้นสามชั้นสามหนูอยู่ชั้นสามหนูอยู่ชั้นสาม
ชั้นสาม
ชั้นสามชั้นสาม
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
นี่ อ่านชื่อห้อง
impostor เซเลีย อ้าว
จริงๆแล้วฉันคือตัวร้าย
โอ้ไปเลยค่ะ
อย่าเพิ่งคิดอย่าเพิ่งคิด
แล้วซานิล่ะคะ
อย่ามาล้อเล่นกันแบบนี้นะ baby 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 นั่นทุรังต่อไปนี่ไม่ไหว
แล้วบีบไม่หยุดแล้วบีบไม่หยุดแล้วบีบไม่หยุด
ตึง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 อ้าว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 แต่เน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 ่ ฉันรู้เดียวว่าทุกทีที่เธอมอง ฉันรู้เดียวว่าทุกทีที่เธอมองมาที่ฉันรู้เดียวว่าเธอ พยายามอยู่ด้วยกัน ตกใจดิดิกะตกใจดิ มี3คนค่ะ
ห้องนี้มี impostor ด้วยสินะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ มาจากไหนวะ โอ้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 
มาอะไรกันข้างล่างตรงนั้นน่ะไปปีนรั้วปีนกำแพงกันทำไมอ่ะ
ฉันอยากกลับบ้านแล้วค่ะอยากกลับบ้าน ว่า มันจะได้ยินไปถึงข้างล่างเหรอ
Mami, long time sin saber de ti. Merco una moto pa' llegarte más. Ahora la vuelta es distinta, pasado de tinta. Le metí quinta, ya voy por ahí.
เปิดเพลงเบาๆหน่อยได้ไหมอ่ะ
Yo le caigo.
คือเพลงมันค่อนข้างดังอะ
Oh my god อ๋อ Oh my god เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ อ๋อคือถ้าเปิดเพลงก็คือมันจะได้ยินกันทุกคนเลยเหรอ
มันดังแบบ
เปิดเพลงกันมันจังเลยนะครับตรงนี้
ใช่เหรอ
ทุกคนออกมา
เปิดเพลงกันสนุกเลยนะครับ
จะเดินเล่นอยู่ในโรงแรมก็ได้นะคะ แต่ว่ารบกวนไม่ออกภายในข้างนอกโรงแรมนะคะ
ลงน้ำแล้วค่ะแล้วเข้าตึกมาใหม่เลยค่ะ
ได้ยินไหมคะพี่โทฮัท
ได้ยินอ่ะ อ้อ
แล้วจะมายังไงล่ะคะ
แล้วทำอะไรอ่ะ
หนูเป็นคนนะคะลูกหนูไม่ได้เป็นลิงนะ
โดดลงไปน้ำฝั่งนู้นนะโดดลงไปน้ำฝั่งนู้น
ไปตรงน้ำค่ะ
นี่โดดนี่นี่โดดนี่นี่
โดดลงไปในน้ำโดดลงไปในน้ำไม่ก็เข้าไปห้องไม่ก็เข้าไปห้องยูตะนะ
เขาอาจจะ เป็นลิง
โอ้โห
ตายนะ
โดดลงน้ำโดดลงน้
ได้ไหมน่ะ
เออ
ลูกลิงน่ะ
พี่ยูตะรบกวนด้วยนะคะ
โชคดีนะคะที่ฉันไม่เป็น
โอ้โอเค
โอ้โหไอดอล
คือตอนนี้พวกเธอซิมูเลตเป็นลูกลิงเหรอ
ำทำไมถึงไปตรงนั้นได้
ไอดอลหรือลิง
มีอะไรอยู่บน
เอ๊ะแล้วอยู่ตรงนี้ได้ไง
นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ใช่สิมีคำถามลงมา ลง
พวกนายพวกเธอไม่ใช่ซีซ่านะ
เดี๋ยวอะไรใครพูด
แต่ว่ารีบลงออกจากรั้วแล้วเข้าห้องใครสักคนอย่างนี้เลย
เปิดตำนานพีโนฮาร์ทปีนต้นไม้
ทางลงดีๆก็มีไม่ลงนะ
แต่ว่าเราไม่ได้ตั้งใจ
อยากขับขึ้นไปข้างบน
ใครคือต้นเหตุ ใครคือต้นเหตุความเป็นลิง ใคร
เราได้
ลงหลุมแล้วโอ้โห
ซันนี่บอกว่าซันนี่ตะโกนออกมาจากข้างนอกน่ะตะโกนเข้ามาข้างในว่าแบบว่าโอ๊ยช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยแบบว่า เหมือนจะให้ช่วยอะไรสักอย่างนะฮะแล้วพอออกไปก็เห็นอยู่บนต้นไม้แล้วนะ
เปิดตำนานพิโนฮาร์ทลิงตัวจริง
นั่นสินะคะเออปิ๊บปิ๊บจะแล้ว
เล่นอะไรเก็บแล้วไอ้บัตรซบ ทำไมเปิดประตูห้องเขาเฉยอย่าผลักพี่
ไม่พัก
พี่บอกแค่นี้ก่อนนะอย่าผลัก พี่แค่ดูเฉย
หนูกำลังหาริกะอยู่ค่ะตอนนี้
ๆอืมฉันรู้ดีว่าทุกที่ที่เธอมองมาที่ฉันพร้อมจะทำทุกทางเพื่อให้เราอยู่ด้วยกันสายตาและมือของเธอช่างดูอ่อนโยนต่อฉัน แต่ฉันไม่อยากให้เธอต้องเสียใจ
ข้างล่างข้างล่าง
โอ้
โอ้โห
เปิดตำนานมิโนฮาลิงบาบูนเฮ้ยช่วยด้วย
ฉันเชื่อแล้วว่าพีเตอร์ฮาร์ดไม่ใช่
จากที่นี่ไปซื้อที่ยื่นไป ลาก่อนค่ะทุกคน
ไม่ได้เรียน
ไว้เจอกัน
ไม่ได้ครับ
ไว้เจอกันใหม่
ไม่ได้สิครับ
ไว้เจอกันใหม่
เดี๋ยว
ทุกคน
เดี๋ยวไม่ได้ครับ
ไอ้ลิงตัวไหนมันเปิดประสบการณ์ ลิงไหนลิงตัวไหนขึ้นปีนต้นไม้คนแรกไหนพี่โนฮาน
ปีนต้นไม้คนแรกเลยจริง
ถ้าอยู่ถังขยะห้องใครได้บ้างเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไม่มีตอนนั้นไม่มีเลย
นี่เราเป็นคิวปิดกันจริงๆใช่ไหมไหนบอกเจ๊สิ
นี่คิวปิดจริงๆนะเจอคนเลี้ยงอยู่กับใครก็ไม่รู้หน้าศาลเจ้าอ่ะเดี๋ยวจุดที่กันอยู่เลย
เหมือนว่าจะเริ่ม
ใจเต้นแรงไม่ไหวแล้วสิ
ก็ต้องไปอาบน้ำ
พร้อมหรือยังกับการเปิดภาพเวทีของพวกเรา
ไม่อยากโดนล้อเฉย
เอาเถอะ ฉันเข้าโรงแล้วฮะ
ขอพูดอย่างนี้นะคืออยู่บนลิฟต์ห้ามเดินนะ
มันเล่นอะไรกันวะเฮ้ย
คือเป็นอะไรคือเป็นอะไรคือเป็นอะไร
โอ้ย
ได้
เล่นอันนี้ไม่ใช่คนกดนะ ยอดไปเลยค่ะ เราเด็กใน unit ตัวเองเหรอ
ไหนไหนใครกด
พี่เจเลีย โอ้ยโอ้ยเจ็บไหมคะหัวโขก หน้าดำจริงๆเลยนะคะเนี่ย มืดสุดๆไปเลยค่ะ
ลิฟต์เล่นได้ไหมเฮ้ยคุณนายชนะเธอกดลิฟต์เล่นได้ไหม
ก็เห็นซานี่
ไม่ได้กดนะ
ก็เห็นซานี่กดเล่นก็เลยกดเล่นตาม
ไม่ได้กดนะคะ
เห็นไหมเห็นไหม
ตอนนี้หลงลืม
ฉันอยู่ตรงนี้ค่ะฉันไม่ได้กด
เป็นอะไรเป็นอะไร เป็นอะไร เฮ้ย ไอ้เราจีดเข้าห้องผู้หญิงมันไม่ดีนะเว้ยเอาไป
โอ๊ยใจเย็นๆนะคะใจเย็น
ฉันมีแฟนแล้วเว้ย
ก็นั่นน่ะแฟนอยู่ห้องนู้นน่ะ โอ๊ยโอ๊ย ปิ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 อะไรจันปินักแท้ปิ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  อ๋อมูนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กลับอะไรกะ พี่แค่ร้องเพลงเอง
ว้าวเพราะสุดๆไปเลยค่ะ
หอมบลูเบอร์รี่ อะไรเบอร์เลอร์สักอย่าง ราสเบอร์รี่ ปิเบอร์ ปิเบอร์ ไม่ร้องต่อดีกว่าเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเอาเป็นว่าฉันเข้าลงนอนเนี่ยเข้านอนแล้วเนี่ย
ค่ะฝันดีนะคะพี่เซเลีย
ฝันดีนะเจ้าก็ต้องนอนหลับให้สบาย คาวบอยเฉย ฝันดีน่ะ
ค่ะ
เออ พอเถอะ พอเถอะ โอ้ my god พอเถอะไม่ไหวแล้วไปเข้านอนกันค่ะทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะ EP หน้าค่ะเพราะว่าวันนี้ไม่ไหวแล้ว